ฝนตกลงมาปรอยๆนะครับ ตั้งแต่ตอนบ่ายกี่โมงบ่าย 3 โมง บ่าย 2บ่าย 3อ่ะ เห็นมันครึ้มมานานแล้ว คิดว่ามันน่าจะตกตั้งนาน <laughs> มันก็ตกจริงๆตอนบ่าย 3บ่าย 4เนี่ย ตอนนี้มันบ่าย 5 โมงเย็นละ 5 โมงเย็นเสร็จแล้ว ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ตกไม่แรงนะตกไม่แรงตกพอแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรตกพอถนนเปียกอ่ะ คือถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็พอขับได้อยู่ไม่เปียกแต่ต้องค่อยๆไปถ้าขับแรงไปเนี่ยมัน ร่างกายจับปะทะฝนแรงแล้วก็ อาจจะทำให้เปียกได้นะ อุ้ย รถบัสเขาจอดบังมุมทางด้านขวา รถโดยสาร เดี๋ยว มี แวะข้าวต้มฉลองชัยก่อนดีไหมหรือยังไง ข้าวต้มฉลองชัยอยู่ข้างหน้าเนี่ย เปิดไหมวันนี้ มันก็ 5 โมงเย็นแล้วเนี่ย ดา ไก่ย่าง ข้าวต้มฉลองชัย ออกมาจากปั๊มพีทีซอยฉลองกรุงซอย 13นี้ข้าวต้มฉลองชัยร้านนี้ เดี๋ยว 5 โมงเย็นละ หา อะไรกินก่อนเดี๋ยวรถก็มาข้างหลังอีก รถคันนี้ก็ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปจอดข้างในเนี่ย จริงๆจอดด้านหน้าก็ได้นะแต่ว่ามันก็จอดข้างในจะโอเคกว่า ฉลองกรุงซอย 16นะครับ เนี่ย ข้างใน ในซอยก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านในนี้ วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 มาตั้งหลักกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว ไปหัน โยกหันหัวออก รอไว้ก่อน เวลาออกจะได้ออกได้เลย จริงๆเราน่าจะเลยไปอีก แล้วก็ถอย โอ้ พอแล้วมั้ง นี่